เพื่อนเรากินข้าวอร่อยมากเลยนะ
อืมเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยดูดิ
อะไรอ่ะ
กูเจอสีแดง
แอะ
เฮ้ยสีแดงครับสีแดงครับเป็นไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยเอาแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
อ๋อ
โอ้ย โอ้ยเชี่ย
เฮ้ยเชี่ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยจิ๋หมายมันจะมาวะเนี่ยเฮ้ยเชี่ย กูเห็นนี่มันแล้วอ่ะ What the fuck เออ เออ ว้า ไปแล้วด้วย เฮ้ยทุกคนนี้แล้วนี่แล้วนี่แล้วทุกคนนี่แล้ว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 เออเออ ว้า ฟังแค่นี้ก็เออ โอ้
นี่ไง
เฮ้ย
กูเจอมึงแล้ว
เชี่ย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  โอ้ย